ที่นางาโน่นะครับในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 สาธุชนทุกท่านได้พร้อมใจกันประกอบพิธีเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายตั้งแต่ตอนเช้านะครับ เริ่มสั่งสมบุญจากการเป็นผู้ให้ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่เนื้อนาบุญครับ จากนั้นนะครับทุกท่านพร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรครับ ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระคุณเจ้าผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ จากนั้นนะครับภาคบ่ายทุกท่านพร้อมใจกันปฏิบัติธรรมครับกล่าวคำบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ภาคบ่ายครับเป็นพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะเนื่องในวาระครบรอบ 107 ปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีครับ คณะท่านเจ้าภาพน้อมถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้มีโอกาสนะครับเล่าปกิณกธรรมประวัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและมโนปณิธานการเกิดมาสร้างบารมีของท่าน นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติใจนะครับในฐานะที่เป็นลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จากนั้นเข้าสู่พิธีบุพเปตพลีนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 กัลยาณมิตรพัชรานะครับชิมิสุประธานบุญพิธีจุดเทียนธูปครับบูชาพระรัตนตรัย คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ครับ ก่อนที่ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์บนผ้าภูษาโยง และร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมนะครับแด่คณะสงฆ์ คณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลีนะครับอุทิศบุญกุศลไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเฉพาะในวันนั้นก็ปรารภเหตุประกอบปุญญกริยาบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ